นิทานเรื่องภูฟ้า ช้างน้อยผู้แข็งแกร่งและใจดี ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ลำธารใสสะอาดและสัตว์ป่านานาชนิด เป็นที่อยู่ของช้างน้อยเชือกหนึ่งชื่อ ภูฟ้า ภูฟ้ามีผิวสีเทาเข้ม ดวงตากลมโต สีดำและงวงยาวที่ชอบใช้จับใบไม้กิน ภูฟ้าเป็นช้างน้อยที่แข็งแรงและมีจิตใจดีงาม ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสัตว์หรือแม้แต่คน วันหนึ่งขณะที่ภูฟ้ากำลังเดินเล่นอยู่ริมลำธารก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากในป่า ภูฟ้ารีบเดินเข้าไปดูพบกวางน้อยตัวหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ ภูฟ้าเข้าไปถาม กวางน้อยเป็นอะไรไป ทำไมถึงร้องไห้ กวางน้อย ตอบทั้งน้ำตา ฮือฮือฮือ เราหาแม่ไม่เจอเราหลงทาง ภูฟ้าบอกว่า ไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวเราช่วยหาแม่ให้ ภูฟ้าใช้งวงดมกลิ่นตามหาแม่ของกวางน้อยจนทั่วในที่สุดก็เจอแม่ของกวางน้อยอยู่อีกฟากหนึ่งของลำธาร ภูฟ้าจึงช่วยพากวางน้อยข้ามลำธารไปหาแม่ กวางน้อย ดีใจมากกล่าวขอบคุณภูฟ้า ขอบคุณมากนะภูฟ้า ถ้าไม่ได้เธอเราคง ไม่ได้เจอแม่แน่ๆ ภูฟ้าเดินเล่นต่อไปจนมาถึงโขดหินใหญ่ เห็นลิงตัวหนึ่งกำลังปีนโขดหินเพื่อไปเก็บกล้วย แต่โขดหินลื่น ลิงตัวนั้นปีนขึ้นไปไม่ได้ ภูฟ้าเห็นดังนั้นจึงใช้งวงช่วยดันลิงตัวนั้นขึ้นไปบนโขดหิน ลิงตัวนั้นดีใจมากกล่าวขอบคุณภูฟ้า ขอบคุณมากนะภูฟ้า ถ้าไม่ได้เธอเราคงไม่ได้กินกล้วยแน่ ภูฟ้าเดินเข้าไปในป่าลึกได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาจากในป่า ภูฟ้ารีบเดินเข้าไปดู พบชายคนหนึ่ง รถติดหล่มไม่สามารถขับต่อไปได้ ภูฟ้าเห็นดังนั้นจึงใช้กำลังดึงรถขึ้นมาจากหล่มจนสำเร็จ ชายคนนั้นรู้สึกขอบคุณภูฟ้ามากที่ช่วยเหลือตนจึงให้อ้อยภูฟ้ากิน ชายคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้แต่เมื่อได้พบกับภูฟ้าก็รู้สึกประทับใจในความมีน้ำใจและความดีงามของภูฟ้า จึงชวนภูฟ้ามาเป็นผู้ช่วยในการดูแลป่า ภูฟ้าอยู่กับชายคนนั้นอย่างมีความสุข ช่วยชายคนนั้นปลูกต้นไม้ ดับไฟป่าและคอยดูแลป่าไม่ให้ใครมาทำลาย ชายคนนั้นก็รักภูฟ้าเหมือนลูก วันหนึ่งเกิดน้ำป่าไหลหลากทั่วหมู่บ้านที่อยู่ติดกับป่า สัตว์ป่าและชาวบ้านต่างพากันหนีขึ้นที่สูง ภูฟ้าเห็นน้ำป่าก็ตกใจ แต่ก็คิดถึงเพื่อนสัตว์และชาวบ้าน จึงรีบเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือ ภูฟ้าเดินไปทั่วหมู่บ้าน ช่วยเหลือเพื่อนสัตว์เท่าที่จะทำได้ พากระต่ายน้อยกระโดดข้ามกระแสน้ำ ช่วยนกบินหนีน้ำท่วม และช่วยสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ภูฟ้ายังช่วยชาวบ้านขนของขึ้นที่สูง และพาคนแก่ เด็กข้ามกระแสน้ำ ภูฟ้าช่วยเหลือเพื่อนสัตว์และชาวบ้านจนหมดแรง แต่ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำความดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ความมีน้ำใจจะทำให้เป็นที่รักของผู้อื่น ความเสียสละจะนำมาซึ่งความสุข ความแข็งแกร่งจะช่วยให้เอาชนะอุปสรรคได้ สัตว์ก็มีหัวใจ ควรดูแลและเอาใจใส่ การช่วยเหลือกันในยามยากเป็นสิ่งที่ควรทำ